สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บ่งบอกถึง ความสุขความสำเร็จนะคะ การรวมกลุ่มเพื่อสร้างความสุข หรือเรื่องรื่นเริงนะคะ ความบันเทิงต่างๆเกิดขึ้น การพบปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสังคม หรือว่าญาติพี่น้องครอบครัว เข้ามาเกี่ยวข้องได้ เรื่องของการงานนะคะ ให้บรรยากาศของความราบรื่นนะคะ มีเพื่อนร่วมงานที่พร้อมทุ่มเทช่วยเหลือ มีหุ้นส่วน partner ที่มีความสามัคคีลงตัวกันนะคะ บางกิจกรรม บางทีมงานนะคะ ก็อาจจะมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือการประชุมสัมมนานะคะ การออกนอกสถานที่ หรือการพบเจอสังคมใหม่ๆนะคะ หรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานใหม่ๆ ใครที่สอบต่อสอบแข่งขันนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้งาน ได้ที่เรียนใหม่ๆ สมใจนึกนะคะ ใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์เจองานดีๆ หรือมีข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถ การดาวของซื้อสินค้า การผ่อนสินค้าต่างๆ การหมดเงินกับเรื่องของท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการกินการดื่ม หรือการเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ อาจเป็นช่วงที่ต้องบริหารการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีโดยเฉพาะจิตใจนะคะ มีความเบิกบานเข้มแข็ง ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพลัง ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ สัปดาห์นี้ จากเพื่อนอาจจะกลายเป็นคนรักได้นะคะ หรือกระทั่งกลุ่มเพื่อนฝูงญาติสนิทต่างๆ อาจจะแนะนำคนที่น่าสนใจเข้ามาให้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ถ้าดูใจกันมานาน ก็มีเกณฑ์ประกาศมั่นหมายแต่งงาน หรือมีข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ การมีสมาชิกในบ้านเพิ่ม เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ